นี่ครับ ชีวิตกลางทะเลก็อยู่แบบนี้ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เซ็นทรัลของอ่า อะไรนะ อ่าสุราษฎร์ธานีครับผมตอนนี้ ปรับเป็นกล้องหน้าก็ไม่ได้ รถสูงแม่งสูง สูงจังเลยสูงจังเลย เป็นไงบ้างครับ โอเคไหมครับ แค่นี้นะครับไปแล้วนะครับแค่นี้นะครับ ตอนนี้กำลังได้อยู่กลางทะเลแล้วครับผม ไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้วันนี้ครับทะเล หน้าผมไม่ต้องดูละหน้าผมดูไม่ได้เลยตอนนี้ ดำยิ่งกว่าฮิโกอีก มาชมวิวกลางทะเลครับผมเนี่ย เป็นไงบ้าง คิดว่าจะลงเรืออยู่อะ สวยไหม นี่ดีนะมากับพาหนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในจังหวัดสิงห์ชนอยู่ โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในชายทะเลแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยแพเนี่ยเรียกไม่ถูกเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เป็นไงบ้างครับผมมาสิบแปดวันดำปีเลย บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย ข้างบนก็จะมีกรมหลวงเฉพาะนะครับ เป็นไงล่ะหน้าดำไหมล่ะ นี่ครับบรรยากาศ เรือจะออกแล้ว นู่นคอนอยู่นู่น เอ๊ะ อยู่คนเดียวก็เหงาอะ ไม่รู้จะไปไหนอะ เป็นไงบ้างครับดำปีเลยใช่ไหมครับ นี่เรือออกแล้ว นี่งานประมงก็อยู่แบบแบบนี้นะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ขณะนี้กำลังออกกลางทะเลไปลากปลาครับผม ตอนนี้เราจะออกจากฝั่งแล้วครับ นี่มันเป็นบรรยากาศของเรือประมงก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดูไว้ชัดๆนะครับชีวิตผมสมัยก่อนก็ เคยทำมาแบบนี้ เป็นไงล่ะ ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปอย่างเงี้ย นี่กรมหลวงชุมพร องค์เบลเลอร์เบล่าเลยเนี่ย <laughs> วิดีโอ วิดีโอไง ถ่ายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเฟซ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซ ว่ามีคนทำกับข้าวให้กินอ่ะ สมัยเนี้ อะไรก็ดีไปหมดนะ ตอนนี้กำลังตกปลากันอยู่ครับเนี่ย นี่เรากำลังลากปลากันอยู่นะครับ สภาพงานเรือก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนทำงานมันไม่มีเวลาถ่ายครับ เป็นไงบ้างครับตะวันตกสวยไหมครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ตั้งรูนะจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาตั้งตั้งตายก่อน
นี่ครับ ชีวิตกลางทะเลก็อยู่แบบนี้ เป็นไงบ้างครับ นี่ฝั่งอยู่นู้นครับ ชีวิตคนจนก็อย่างเงี้ยนะ